ในช่วงบ่ายของวันนี้ครับกองทัพภาคที่หนึ่งของไทยได้รายงานว่าเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกากองกำลังบูรพาได้มีการปฏิบัติการโจมตี เข้าใส่ที่หมายทางทหารของฝ่ายกัมพูชา ในพื้นที่ปอยเปตประเทศกัมพูชา จำนวนสองแห่ง ตามการรายงานได้ระบุว่ามีการยิงทำลายอาคารที่ทหารกัมพูชาใช้เป็นฐานปฏิบัติการ และเป็นสถานที่เก็บอาวุธกระสุน ซึ่งพื้นที่ที่ปฏิบัติการโจมตีนั้นไม่มีพลเรือนพักอาศัยอยู่ในอาคารแล้ว สองอาคารที่กองกำลังบูรพาได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่นั่นก็คือ หนึ่ง อาคาร International Center หรือว่า Call Center ซึ่งแต่เดิมเป็นอาคารที่รวบรวมบุคคลข้ามแดนก่อนที่จะแยกย้ายส่งไปทำงานสแกมเมอร์ภายในพื้นที่ปอยเปต ซึ่งฝ่ายกัมพูชาได้มีการแปรสภาพเป็นฐานปฏิบัติการทางทหาร โดยพื้นที่ตรงนี้อยู่ห่างจากจุดผ่านแดนถาวรบ้านหนองเอี่ยน ตำบลท่าข้าม อำเภออรัญญประเทศ ประมาณ สอง กิโลเมตร คนที่จะไปทำงานสแกมเมอร์ก็ต้องไปอยู่ที่นี่ก่อน ก่อนที่จะถูกส่งตัวไปยังสถานที่ทำงานสแกมเมอร์ในปอยเปต แต่ว่าในช่วงเวลานี้ก็มีการยืนยันแล้วครับว่าหลังจากที่ทหารกัมพูชา ได้ใช้สถานที่เหล่านี้ เป็นฐานปฏิบัติการ จึงไม่มีพลเรือนอาศัยอยู่แล้วมีแต่ทหารกัมพูชา และอาคารที่สองที่กองกำลังบูรพาได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่นั่นก็คือ อาคารฝั่งตรงข้ามวัดวังมน ตำบลท่าข้าม อำเภออรัญญประเทศ ไม่ได้อยู่ในอำเภออรัญญประเทศนะครับ อยู่ในปอยเปตประเทศกัมพูชา แต่ว่าอยู่ตรงข้ามวัดวังมน ตามรายงานได้บอกว่า อาคารแห่งนี้ ก่อนหน้านี้เป็นอาคารที่ใช้ในการจัดทำบัญชีม้าของกลุ่มสแกมเมอร์ และภายหลังได้แปรสภาพเป็นที่เก็บอาวุธและกระสุนของกองทัพกัมพูชา โดยมีการตรวจพบพลซุ่มยิงของกัมพูชาในอาคารดังกล่าว ซึ่งก็เป็นอาคารที่ถูกยิงทำลายไปเมื่อวานนี้ ในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ กองกำลังบูรพาได้มีการพิสูจน์ทราบแล้วว่าไม่มีพลเรือน อาศัยอยู่ภายในอาคารที่โจมตี และการโจมตีดังกล่าวส่งผลให้อาคารได้รับความเสียหายอย่างหนัก และเป็นการลดขีดความสามารถของฝั่งกัมพูชา ในวันนี้มีรายงานว่าการสู้รบกันบริเวณพื้นที่บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ทหารไทยสละชีพเพื่อชาติหนึ่งนาย ตามการรายงานจากกองทัพภาคที่หนึ่งได้รายงานว่าพลทหารธนพัฒน์ นันทวงศ์สละชีพปกป้องอธิปไตยไทยชายแดนไทยกัมพูชาบ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ทางกองทัพภาคที่หนึ่งขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวพลทหารธนพัฒน์นันทวงศ์สังกัดกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า กองทัพภาคที่หนึ่งขอเชิดชูเกียรติในความเสียสละทำหน้าที่ชายชาติทหารปกป้องแผ่นดินไทยด้วยชีวิต ทั้งนี้จะดูแลจัดพิธีศพอย่างสมเกียรติและดูแลสิทธิต่างๆให้กับครอบครัวอย่างครบถ้วนต่อไป และในวันนี้กองทัพภาคที่หนึ่งได้รายงานว่าได้มีการจัดพิธีส่งศพทหารกล้าสิบเอกกัมปนาททองแสงประกอบพิธีทางศาสนาอย่างสมเกียรติ ในเช้าวันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีได้มีการจัดพิธีส่งศพสิบเอกกัมปนาททองแสง สังกัดรอยี่สิบเอ็ดพันหนึ่ง รออเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้ครับ สำหรับการจัดพิธีส่งศพนั้นมีพลตรีเสกสรรพรหมศักดิ์ ผบมทบสิบสอง เป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่หนึ่ง เป็นประธานในพิธีส่งศพไปยังภูมิลำเนาจังหวัดชัยภูมิ และมีกำหนดพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ ศาลาบำเพ็ญกุศลวัดเจริญสูง บ้านหนองหญ้าขาวนก ตำบลละหาร อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ และประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรมระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ธันวาคม และกำหนดพิธีพระราชเพลิงศพในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม เวลา สิบหก นาฬิกา สดุดีทหารกล้าปกป้องอธิปไตยของไทย กองทัพภาคที่หนึ่ง สำหรับวีรกรรมอันห้าวหาญในสมรภูมิการสู้รบของสิบเอกกัมปนาทแสงทองนั้น ตามการรายงานจากกองทัพภาคที่หนึ่งได้รายงานว่า ณ สมรภูมิบ้านคลองแผงเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที สิบเอกกัมปนาททองแสงชื่อเล่นนนท์ ปฏิบัติหน้าที่พลขับรถยานเกราะ ได้รับการแจ้งเตือนจากวิทยุสื่อสารภายในรถว่า ฝ่ายตรงข้ามจะทำการยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาที่บริเวณแนววางกำลัง ด้วยที่สิบเอกกัมปนาททองแสง เป็นห่วงน้องๆพลทหาร จึงทำการลงจากรถยานเกราะ แล้วแจ้งเตือนให้น้องๆทหาร ขึ้นรถยานเกราะเข้าที่กำบังให้หมด ตัวเองจึงรอขึ้นรถยานเกราะเป็นคนสุดท้าย และในขณะที่กำลังขึ้นรถยานเกราะอยู่นั้น ลูกจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ได้ตกลงบริเวณข้างรถฝั่งที่สิบเอกกัมปนาททองแสงกำลังขึ้นรถ ทำให้สิบเอกกัมปนาททองแสงถูกสะเก็ดระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ได้รับบาดเจ็บ เพื่อนช่วยกันปฐมพยาบาลและเร่งนำส่งโรงพยาบาล แต่สะเก็ดเข้าในจุดสำคัญ สิบเอกกัมปนาททองแสงเสียสละแม้กระทั่งชีวิตตัวเองเพื่อให้สหายร่วมรบอยู่ต่อ ในตอนท้ายได้ระบุว่าพวกเราชาวพยัคฆ์น้อยขอเชิดชูวีรกรรมอันห้าวหาญและความเสียสละของสิบเอกกัมปนาททองแสง ในสมรภูมิครั้งนี้ครับ กองพันพยัคฆ์น้อยรอยี่สิบเอ็ดพันหนึ่งรออ Little Tiger ทหารเสือพระราชินีกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์กองทัพภาคที่หนึ่ง ก็เป็นวีรกรรมอันห้าวหาญของสิบเอกกัมปนาททองแสงจริงๆครับตามการรายงานนี้ก็สามารถทำให้เข้าใจได้ว่า สิบเอกกัมปนาททองแสงมีความห่วงใย น้องๆพลทหารจึงได้ลงจากยานเกราะแล้วไปแจ้งให้น้องๆรีบขึ้นยานเกราะ เพราะว่า กัมพูชากำลังจะโจมตีด้วย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามายังพื้นที่ตรงนั้นดังนั้นในจังหวะที่ น้องๆพลทหารคนอื่นๆได้ขึ้นยานเกราะไปแล้วนั้น สิบเอกกัมปนาททองแสงก็ขึ้นเป็นคนสุดท้ายครับแต่ดูเหมือนว่า กระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชานั้น จะพุ่งทะยานมาบริเวณที่สิบเอกกัมปนาททองแสงกำลังขึ้นรถพอดีครับ ก็เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาล วีรกรรมอันห้าวหาญของสิบเอกกัมปนาททองแสงนั้นเป็นวีรกรรมที่น่ายกย่องครับ การสู้รบกันที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้บริเวณริมชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากที่มีสื่อข่าวหรือว่ามีการแจ้งพิกัดพื้นที่การปฏิบัติการทางทหาร ลงในสื่อโซเชียลก็เป็นเหตุให้อันตรายกำลังจะเกิดกับทหารไทยที่กำลังปฏิบัติภารกิจการสู้รบอยู่ครับ ดังนั้นกองทัพภาคที่หนึ่งจึงได้ขอความร่วมมืองดโพสต์งดแชร์โดยเฉพาะภาพการสูญเสียกำลังพลในที่เกิดเหตุ เพื่อแสดงความเคารพและให้เกียรติอย่างสูงสุดแก่ทหารผู้กล้าที่สละชีพเพื่อชาติ ซึ่งทางกองทัพภาคที่หนึ่งได้บอกว่ายุทธการยังไม่เสร็จสิ้นการโพสต์หรือการนำเสนอรายละเอียดการปฏิบัติการทางทหาร จะส่งผลเสียทางยุทธวิธีและเป็นอันตรายกับทหารแนวหน้าดังนั้นจึงขอความร่วมมือ งดโพสต์งดนำเสนอในรายละเอียดของการดำเนินกลยุทธ์ ที่ตั้งสถานภาพกำลังพลและชนิดของยุทโธปกรณ์เพื่อให้บรรลุภารกิจและลดการสูญเสีย ครับทันทีที่มีการรายงาน ตามสื่อสังคมออนไลน์ที่ได้มีการระบุว่ากำลังมีการเคลื่อนย้ายกำลังพลและมีการใช้อาวุธชนิดใด รวมทั้ง การระบุพิกัดพื้นที่ที่มีการปะทะกันหรือพื้นที่ที่มีการปฏิบัติการทางทหารอย่างละเอียดอันนี้ก็จะส่งผลเสีย ต่อการสู้รบโดยตรงครับ ที่ส่งผลเสียก็เพราะว่า ทางฝั่งกัมพูชาเองก็ได้มีทีมสังเกตการครับไปสอดแนมทุกเพจของกองทัพทุกสำนักข่าว ก็จะมีทีมงานของกัมพูชา ไปจับตาดูว่า ครีเอเตอร์คนนี้นักข่าวสำนักนี้ กำลังลงพื้นที่เกาะติดสถานการณ์อยู่ตรงไหน ดังนั้น เพียงแต่รู้เพียงเท่านี้ครับ ก็อาจจะทำให้ฝั่งกัมพูชา ได้รู้พิกัดรู้พื้นที่ และอาจจะมีการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เหล่านั้น หรือแม้กระทั่งการหลบหลีกการโจมตีจากฝั่งไทย ถ้ามีการรู้ว่าฝั่งไทยได้มีการจัดเตรียมอาวุธชนิดใดบ้างเข้าไปในแนวปะทะ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เมื่อมีการวางแผนมาดีแล้ว แต่แผนแตกเพราะว่ามีคนไปแพร่งพราย แผนที่กำลังดำเนินการ แต่ว่ามีคนเอาไปบอกให้กับฝ่ายตรงข้ามรู้ วันนี้กัมพูชาได้ทำการยิงโจมตีเข้าใส่ในพื้นที่แนวรบพระวิหารอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารอย่างหนักครับ ตามรายงานได้ระบุว่า ฐานที่ตั้งทางทหารของไทยบริเวณผามออีแดง รวมทั้งห้องครัวที่อยู่บริเวณนั้นศาลาพักผ่อนจุดชมวิว ก็ได้รับความเสียหายจากการที่กัมพูชาโจมตีครับ นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ สวัสดีครับ